สวัสดีค่ะ Atdecor hatyai ครบเครื่องเรื่องตกแต่งภายใน วันนี้เราจะมามาชมผลงานการออกแบบห้องพักโรงแรม Modern Budget Hotel กันต่อเลยนะคะ โรงแรมแห่งนี้ตั้งอยู่บน ซอยเจ็ดถนนลาดยินดีอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ ซึ่งใกล้กับโรงพยาบาลราชยินดีประมาณ ห้าร้อย เมตร หลังจากที่เราออกมาจากโถงลิฟต์นะคะ ส่วนของห้องพักจะถูกขนาบด้วยซ้ายและขวานะคะ ทั้งสองทั้งสองปีกของอาคารนะคะ ในส่วนขวามือเนี่ยจะเป็นส่วนของบันไดหนีไฟนะคะ ส่วนของซ้ายมือตรงนี้ก็คือโถงบันไดนะคะ ออกแบบให้เป็นชุดกระจกบานใหญ่เพื่อให้เห็นบรรยากาศโดยรวม ไม่ไม่อึดอัดนะคะ ส่วนหลักๆของการออกแบบตกแต่งห้องพักเนี่ยเราใช้งาน loft style นะคะ จะสังเกตเห็นว่าเราใช้ระบบการเดินท่อทุกอย่างการโชว์โครงสร้างนะคะ แล้วก็ใช้ปูนเปลือยปูนดิบประมาณนี้นะคะ ให้รู้สึกสบายๆโปร่งๆโล่งๆนะคะ เราเข้ามาชมห้องพักกันเลยค่ะ ห้องพักเนี่ยเราใช้ระบบคีย์การ์ดนะคะ เอ่อเมื่อแตะคีย์การ์ดไป ค่ะ แล้วก็ โอเค เข้ามาเลยค่ะ ขอเสียบการ์ดนิดนึงอ่ะเสียบการ์ดปุ๊บไฟติดนะคะ ทุกอย่างติด เข้ามาชมกันเลยค่ะ นี่เป็นห้องขนาดเล็กที่สุดของโรงแรม ซึ่ง ค่าใช้บริการอยู่ที่คืนละ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ก็มาตรฐานของโรงแรมเลยค่ะ คือสามารถมีระเบียงที่ออกไปชมวิวของตัวเมืองหาดใหญ่ได้นะคะ ค่ะ มีระเบียงนะคะ ระเบียงขนาดเล็กสามารถออกมาชมเมืองหาดใหญ่นะคะ ตอนนี้อากาศกำลังดีเลยค่ะ ช่วงเป็นช่วงเย็น อากาศดีเราก็จะเห็นเมืองทั้งเมืองนะคะ แล้วก็ ค่ะ เราใช้สไตล์การตกแต่งแบบ loft style นะคะ ดังนั้นเนี่ยพวกตู้เสื้อผ้าทั้งหลายเนี่ยจะไม่มีหน้าบานจะเป็นการโชว์โครงสร้างเลยนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบชุดทั่วไปตามมาตรฐานทั้งแอร์ทั้งทีวีทั้งตู้เย็นนะคะ ส่วนตรงนี้ที่ปิดอยู่เนี่ยคือห้องน้ำหลักๆห้องน้ำของเราใช้การตกแต่งด้วยโทนสีขาวเทาและดำนะคะ ห้องน้ำขนาดใหญ่เป็นอ่างลอย แล้วก็เป็นระบบชักโครกซึ่งมีเครื่องทำน้ำอุ่นเรียบร้อยค่ะ แล้วก็มี rain shower ตัวใหญ่นะคะ เเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมกันต่อ ในอีกห้องพักอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ห้องทางฝั่งนี้นะคะ ฝั่งขวามือเนี่ยจะเป็นห้องพักอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ เป็นระบบเดียวกันก็คือการใช้ระบบคีย์การ์ดนะคะ ค่ะ เข้ามาเลยค่ะ ขอเสียบการ์ดก่อน อ่าเสียบการ์ดแล้วก็ไฟก็ถึงจะทำงานได้นะคะ ห้องนี้ จะแตกต่างกับเมื่อสักครู่ก็คือเป็นห้องขนาดสองเตียงนะคะ เตียงคู่ ซึ่งขนาดห้องจะใหญ่กว่าสะดวกสบายมากกว่านะคะ ห้องนี้ขนาดค่าเข้าพักอยู่ที่ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทต่อคืนนะคะ แต่รูปแบบการออกแบบตกแต่งโดยทั่วไปจะใกล้เคียงกับห้องเดิมนะคะ และก็จะมีส่วนของห้องน้ำอยู่ทางด้าน นี้นะคะจะเป็นห้องน้ำขนาดใหญ่ ค่ะใช้ประตูบานเลื่อน ค่ะ แล้วก็ภายใต้ราคาภายใต้งบประมาณที่จำกัดเนี่ยแนะนำเลยว่าอยากให้เพื่อนๆมาลองใช้บริการดูแล้วเพื่อนๆอาจจะติดใจเพราะว่ามันอยู่ใจกลางเมืองหาที่กินที่จอดรถสะดวกสบายในราคาเพียงคืนละ ห้าร้อยเก้าสิบ และ หกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะยังไงฝากผลงานของเราด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe นะคะ เพราะ ฟังก์ชันและความสวยงามคือคือหัวใจสำคัญของงานออกแบบให้ Atdecor hatyai ออกแบบภายในบ้านที่คุณรักนะคะสวัสดีค่ะ